ค่อยๆวิ่ง
ใช่เสียงเอา ถ้าเธอจะไม่ใช้สูตรในการคำนวณ เพิ่มตรงนี้ขึ้น ค่าที่มันสัมพันธ์กัน velocity step
600
อ่ะ นั่นแหละ ประมาณนั้นนะใส่เข้าไป ไม่ไว้วางใจอีก <laughs> มากดตรงนี้
ระยะเคลื่อนแกน x อ่ะ
ใส่สัก5 10ใช่ไหม
ใช่
เอาก็ถูกแล้วเนี่ย x ไปจริงเท่าไหร่
ไป5
เออ เสร็จแล้ว ก็ไปแกนอื่นต่อ
x 5
หยุดหยุด
เยอะจัง
ทำไมเธอไม่ชอบตัวกลมๆ5หรือ10
4 5 6
อันนี้แกน Z
ครับ
รอบเป็นเท่าไหร่ ไม่น่าจะถึง1มั้ง ต่ำกว่า1มากระแส ไม่ได้ไม่ได้ ฟรีเกินไป